สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ตอนเช้ามาพบกับน้องอีกแล้วเนาะจ้า ในช่อง chada บ้านนา Channel พี่น้องอย่าเพิ่งรำคาญน้องเด้อ มื้อนี้เมนูเห็ดมาอีกแล้วจ้ะแต่จะบ่แม่นแกงเห็ดเด้อจ้ะมื้อนี้น้องจะมาเฮ็ดอ่าคั่วเห็ดเนาะค่ะคั่วเห็ดแล้วก็อ่าตำแจ่วพริกดิบเนาะ จังใดกะมาเป็นกำลังใจมารับชมให้น้องในเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องในเด้อจ้า เพื่อจะได้มี กำลังใจ ในการถ่ายทำคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดกะขอกำลังใจน้อยๆให้น้องในเด้อจ้า นี่ก็คือเห็ดอ่า เห็ดที่น้องไปหาเก็บมาจากป่าของไอในช่วงเดือนก่อนเนาะจ้าเห็ดมันออกหลายหลายอยู่บ้านน้องพี่น้อง ทีนี้น้องก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ ลวกลวกน้ำร้อนแล้วก็แพ็คใส่ถุงเข้าช่องฟิตไว้เนาะค่ะ เวลาอยากกินยามใดเฮาเอาก็เอาออกมาเฮ็ดกินอ่าการถนอมอาหารนี่น่ะมันถือว่าเป็นการถนอมอาหารอีกแบบนึงเนาะจ้ะ สามารถเก็บได้เป็นปีๆได้พี่น้องเฮาออกมาแกงกินปีหน้าก็ยังแซ่บคือเก่าเด้อค่ะเนี่ยเห็ดดินเห็ดก่อบ้านเฮาเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ต่อไปเฮาก็มาเบิ่งวิธีการคั่วเห็ดกันเลยจ้า นี่เนาะจ้าน้องเอาเห็ดลงไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เฮาจะคั่วเห็ดกินกับตำแจ่วพริกดิบเนาะจ้า เติมน้ำลงไปนิดนึงเด้อค่ะเติมลงไปนิดนึงก่อนบ่ให้ไฟมันไหม้หม้อเนาะ อ่า คั่วเห็ดของน้องเนี่ย น้องจะบ่ได้ใส่หยังเด้อค่ะ คือถ้าเราเอาไปนึ่งก็ เขาจะนึ่งใส่ผักอีตู่นำเนาะให้มันหอม แล้วก็พอมันสุกเราก็เอามาคลุกกับเกลือเนาะจ้ะแต่อันนี้น้องจะคั่วคั่วใส่น้ำปลากับรสดีแล้วก็ผงนัวแค่นี้จบค่ะ แล้วเราก็เอามากินกับแจ่วอ่าพริกดิบเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆเด้อพี่น้องเป็นหยังน้องคือคั่วใส่น้ำปลาบ่คั่วใส่เกลือใส่น้ำปลามันจะมีความหอมกว่าเกลือค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าแล้วจะรู้ว่ามันแซ่บอีหลีเด้อเมนูหลัง วันหวยออกเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ถูกเลขก็มาเด้อมากินคั่วเห็ดนำน้องเด้อจ้าน้องก็บ่ถูกคือกัน <laughs> มาจ้ามาจ้าเดี๋ยวรอชมเนาะจ้า หม้อเดือดแล้วค่ะ ตอนช่วงบัดนี้ไปเก็บเห็ดเนาะน้องบ่ได้ถ่ายบรรยากาศไปเก็บเห็ดให้เบิ่งค่ะช่วงนั้นเห็ดออกหลายหลายฝนกระตกค่ะพี่น้องบ่ได้เอากล้องไปนำเนาะจ้า น้องก็เพิ่งจะมาเริ่มหัดถ่ายคลิปทำ YouTube เนาะจังใดก็ขอกำลังใจ จากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมผู้ใดคิดฮอดบ้านมาเด้อ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเด้อน้องจะเฮ็ดอาอาหารอีสานอาหารบ้านเฮาให้เบิ่งเด้อจ้า อันนี้น้องก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้องเห็ดที่น้องไปเก็บอยู่ป่ามา มีทั้งเห็ดก่อเห็ดไข่ เห็ดข้าวแป้ง เห็ดโพนเนาะ สารพัดเห็ดจ้ะ กินกับแจ่วพริกดิบแซ่บๆค่ะ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำปลานะจ๊ะ น้ำปลาลงไป น้ำปลาจ้า เนี่ย ใส่รสดีนิดนึงค่ะ ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ ผงนัวจ้า ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง ผงนัว มันจะได้ความหอมน้ำปลาค่ะ เมนูง่ายๆเนาะพี่น้อง เพียงแค่เรามีเห็ด เราก็เอามาคั่วกินได้เลย จะใส่ตะไคร้ลงไปเด้อจ้า ให้มันมีความหอมหน่อยเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮามีหลากหลายเมนูเนาะจ้ะ อยากกินหยังก็ได้กินเด้ออยู่บ้านเฮาพี่น้อง นี่ค่ะ ใกล้จะได้ ใกล้จะ อันนี้ก็คั่ว <coughs> คั่วจนน้ำมันแห้งแล้วค่ะ มันกำลังหอมพี่น้อง คั่วเห็ดค่ะ มากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง คั่วให้มันแห้งๆจักหน่อยเด้อจ้า แต่กะบางคนเขาก็จะเฮ็ดคั่วออกแบบ ใส่อ่าซอสหอย ใส่ใบมะกรูด มันจะออกรสชาติคล้ายๆอ่าข้าวผัดเห็ดเลยอ่ะ เห็ดแบบนั้นก็แซ่บคือกันค่ะ แต่อันนี้น้องคั่วแบบบ้านๆเนาะ น้องบ่ใส่ซอสหอย น้องใส่แต่น้ำปลา เดี๋ยวชิมมึงก่อนนะคะ ชิมรสชาติดูนะคะ อืม แซ่บแล้ว แซ่บมาก เดี๋ยวเติมน้ำปลานิดนึงนะคะ ให้มันนัวจักหน่อยเนาะ อ่า สิสุกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สุกแล้ว จ้ะ อันนี้ก็คือพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ต่อไปน้องก็จะพามา อ่า ตำแจ่วพริกดิบเนาะค่ะ นี่เนาะจ้ะ ก่อนที่เราจะเอาตำแจ่วพริกดิบ เราก็เอาพริกมาย่างไฟอ่อนๆก่อนนะคะพี่น้อง แล้วก็มีหอม มีกระเทียม มีมะเขือเทศเนาะค่ะ อันนี้กะมะเขือเทศกะแล้วแต่ผู้ใดชอบก็ใส่เนาะ ผู้ใดบ่มักกะ บ่ต้องใส่จ้ะ ย่างไฟอ่อนๆน้องว่าย่างจังซี่มันจะหอมพี่น้อง นี่เนาะจ้ะพริกดิบที่เฮาปิ้งมันกะสุกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสักพักเฮาก็จะเอามาตำเนาะตำแจ่วพริกดิบเด้อพี่น้อง แซ่บๆกับคั่วเห็ดนะคะ คั่วเห็ดแล้วก็มี นึ่งปลาจ้ามื้อนี้เมนูของน้องแซ่บๆเด้อนึ่งปลาจาระเม็ดเอามาจากนาจ้ะอันนี้ แล้วก็ผัก ปลอดสารพิษผักบ้านเฮานี่แหละจ้ะมีไอ้ ใบผงชูรสเนาะจ้ะบ้านน้องเอิ้นใบผงชูรสแล้วก็ ใบตำลึงจ้ะ มาแซ่บมากินนำกันเด้อเช้านี้พี่น้อง มาตำแจ่วพริกดิบนำกันเด้อจ้า อันนี้จะยังบ่ใส่มะเขือเทศเราจะใส่พริกหอมกระเทียมลงไปก่อนเนาะค่ะ ตำแจ่วพริกดิบ สุดยอดแห่งความแซ่บกับแจ่วพริกดิบใส่ปลาร้าตอนนี้แหละ ต่อไปเราก็จะใส่ มะเขือเทศที่เราปิ้งสุกแล้วลงไปจ้ะ ใส่มะเขือเทศค่ะ ตามด้วย <coughs> ปลาตอนจ้าในการตำแจ่วพริกดิบ ถ้าไผบ่กินปลาร้าก็ใส่ น้ำปลาแทนก็ได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ใส่หลายมันสิเค็มเนาะ เมนูนี้เราบ่ใส่มะนาวเนาะ ผงนัวค่ะ น้องจะใส่มะกอก บีบเอาน้ำมันจ้ะ ไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ อันนี้มะกอกสุกแล้วบ้านน้องแซ่บ แค่นี้เราก็ได้น้ำจิ้ม แสนอร่อย แจ่วพริกดิบอีสานบ้านเฮาค่ะ แล้วล่ะพี่น้อง ง่ายๆเนาะค่ะ <coughs> นี่ค่ะ แจ่วพริกดิบ เอาคำเข่ามากินกับเด้อ จำเบะเบะเลยมาเด้อจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกันเด้อพร้อมเสิร์ฟแล้วเมนูเช้านี้ก็มีนึ่งปลาเนาะจ้านึ่งปลาน้องบ่ได้ถ่ายวิธีทำให้เบิ่งเนาะเพราะว่าน้องหมักไว้ข้ามคืนหมักไว้ข้ามคืนแล้วเราก็จั่งเอามานึ่งมันจะแซ่บนัวค่ะนึ่งปลานึ่งผัก แล้วก็จะมีคั่วเห็ดเนาะค่ะ พระเอกของเฮาเช้านี้คือคั่วเห็ดเด้อจ้าแล้วก็ตามด้วยตำแจ่วพริกดิบจ้ะ มาจ้ะ มาเอาคำเข่าคุยจำเบะเบิ่งเด้อค่ะแซ่บๆ ตำแจ่วพริกดิบ มากินนำกันเด้อพี่น้อง พู้นน่ะเห็ด เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้า กะผู้ใดเข้ามารับชมคลิปน้องในมื้อนี้กะขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของน้องเนาะพี่น้องเนาะ มือใหม่หัดทำนะจ๊ะ หนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ มามาค่ะ มากินนำกัน เดี๋ยวน้องไปกินข้าวเช้าก่อนเด้อจ้า มาเด้อจ้า